สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนนะครับวันนี้เรามาอยู่กับคุณแม็กซ์นะครับเจ้าของแพ
สวัสดีครับ ครับ
Ruk Nam Cafe' ครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับตรงวัดเทียนดัดนั่นเองนะครับอยู่ใต้สะพานครับลงมาใต้สะพานจะเป็นแพสำหรับคาเฟ่รักน้ำนะครับมีทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็วิวบรรยากาศที่ดีมากครับ เนื่องจากแพของคุณแม็กซ์นะครับได้เกิดการรั่วซึมใช่ไหมครับแล้วก็มีการรั่วขนาดใหญ่ก็เลยเรียกทางทีมงานเรามาสำรวจและดูเรื่องการรั่วซึมแล้วก็ทำการฉีดโฟมครับ
เบื้องต้นคือว่าเราเห็นแพว่าแพเราเอียง
ครับ
เราก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะมีน้ำรั่วก็เลยลอง search ใน Facebook ดูก็มาเจอทางคุณพี่เนี่ยครับก็เลยให้มาดู
ครับ
ว่าแพมันรั่วสรุปว่ามันก็รั่วจริงมีน้ำเข้าจริง
ครับ งานตอนนี้คือเราทำทุ่นแรกครับจะรูรั่วเยอะมากจะพุนเลยครับพอเราทำทุ่นแรกเสร็จมาทุ่นที่2ครับรูใหญ่มากเลยครับประมาณ20 คูณ 30 เซนได้เลยครับรูขนาดใหญ่เนี้ยเราก็เลยแก้ไขปัญหาด้วยการทำการอุดรอยรั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ทำการจะเริ่มทำการฉีดโฟม
เป็นความแตกต่างว่าตอนแรกมันเอียงมาก
ครับผม
ตอนนี้มันก็ขึ้นมาเป็นปกติ
ครับ
มันก็ทำให้เราสบายใจมากขึ้น
ใช่ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แม็กซ์ด้วยนะครับที่ไว้ใจทางบริษัทเราให้มาสำรวจทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมแซมทุ่นรั่วให้กลับมาในสภาพที่ใช้งานได้นะครับต้องขอบคุณพี่แม็กซ์อีกทีครับ
ขอบคุณมากครับ